สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้10 นาทีที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ได้ฟังคนแก่คนหนึ่ง ออกมาพูดนะครับ บรรยายสรรพคุณ แล้วก็ระบายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศฟัง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะนี้สถานการณ์โควิด -19 ถือว่าอาการค่อนข้างหนัก มีผู้ป่วยจำนวนมาก และมีผู้เสียชีวิต เพิ่มมากขึ้น พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่รักและเคารพครับ คนแก่คนหนึ่งบอกว่า ภายในสิ้นปีนี้ จะมีการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั้งประเทศ จำนวน50 ล้านคน ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้50 ล้านคน ที่จะต้องมีการฉีดวัคซีนจะต้องใช้2เข็ม ก็คือ100 ล้าน นะครับ100 ล้านเข็ม วันนี้พี่น้องประชาชนเห็นวัคซีนหรือยังครับว่า ประเทศเรา เปรียบเสมือนเป็นประเทศเอธิโอเปีย ผมต้องขอบคุณประเทศจีน ที่บริจาควัคซีนให้กับประเทศไทย เรากลายเป็นประเทศที่ยากจน ถึงขนาดต้องรอรับของบริจาคจากประเทศอื่น ในการที่จะต้องได้รับวัคซีนมา และพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ถ้าหากเป็นอย่างที่คนแก่เมื่อคืนพูดเนี่ยว่าจะฉีดวัคซีนให้ได้50 ล้านคน ภายในสิ้นปีนี้ จะต้องใช้วัคซีนจำนวนทั้งสิ้น100 ล้านโดส ซึ่ง มีเวลาเหลืออยู่ณปัจจุบันนี้จนถึงสิ้นปีก็คือ240 วัน ตกเฉลี่ยแล้วก็วันละประมาณ 400,000 โดสที่ต้องใช้ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ วันนี้เรายังไม่เห็นวัคซีน ที่คนแก่คนหนึ่งออกมาบอกว่าจะฉีดให้กับคนไทยภายในสิ้นปีนี้50 ล้าน คน แผนการจัดซื้อ นะครับจะเริ่มเดือนมิถุนายนจนถึงปลายปี ซึ่ง มันเป็นเพียงแผน แต่เรายังไม่เห็นมีการเซ็นสัญญา วัคซีนกับประเทศใดๆ หรือ หน่วยงานใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงแค่ลมปาก เรายังไม่เคยเห็นเอกสารแม้แต่ฉบับเดียว พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับเราโชคร้ายที่เรามี รัฐมนตรีที่ดูแล ทางด้านสาธารณสุขที่เป็นผู้รับเหมา จะคิดอะไรก็คิดแบบผู้รับเหมา ทำอะไรก็แล้วแต่พอผิดพลาดก็ ร้องไห้ หรือ ออกมาวาทศิลป์ในการพูดว่า ถ้าผมกราบได้ ผมกราบบริษัทวัคซีนแล้ว พี่น้องประชาชนครับ ช่วงเช้าพูดแบบนี้พอช่วงบ่ายบอกว่าสามารถซื้อวัคซีนได้ออกมาแถลงข่าวใหญ่โต ทั้งที่เรายังไม่เคยเห็นวัคซีน นะครับหรือหนังสือเอกสารใดๆทั้งสิ้น จากบริษัทคู่ค้าของ กระทรวงสาธารณสุข สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ยินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จะได้ยินจากคนแก่และรัฐมนตรีก็คือบอกว่า การอย่าตกนะ เราต้องชนะ คนไทยทุกคน จะต้องชนะโควิด -19 ด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมคิดว่าวันนี้ คนแก่คนหนึ่งควรจะไปบอก พรรคพวกของท่านก็คือรัฐมนตรี หรือข้าราชการ ที่อยู่ในสังกัดของท่าน ที่เป็นพรรคพวกของท่าน มากกว่า นะครับ คนไทยทุกคน ไม่ต้องการเตียง ที่ท่านบอกว่าท่านเตรียมเตียงไว้ 28,000 เตียง คนไทยที่รักและเคารพทุกคนเนี่ย ไม่มีใครอยากได้เตียงเพิ่ม นะครับ ผมฟังแล้วน้ำตาไหล เพราะว่าท่านเตรียมเตียงไว้ถึง 28,000 เตียง เพื่อรองรับสถานการณ์โควิด -19 ท่านบอกท่านจะเตรียมวัคซีนไว้ 50 ล้านคนภายในสิ้นปี ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะวัคซีนยังไม่มีมา จะฉีดได้ยังไง 50 ล้านคนก็คือ100 ล้านโดสก็คือวันละ 400,000 คนในเมื่อ ท่านยังมีการเลือกที่รักมักที่ชัง ประชาชน จะฉีดวัคซีนต้องเข้าแอปหมอ แต่สสสว ไม่จำเป็นต้องเข้าแอป มีการจัดคิวให้เรียบร้อย แต่ประชาชนชาวบ้าน ทั่วไปทั้งประเทศ ถ้าจะฉีดวัคซีน ต้องเข้าแอปหมอ แล้วรอคิวถึงจะได้รับการฉีดวัคซีน ทำไมคุณไม่ระดมล่ะครับระดมแพทย์ระดมพยาบาลทั่วประเทศ เหมือนที่คุณเคยระดมตำรวจ มาทั่วประเทศ มาที่กทมได้ ทำไมคุณไม่ระดม แพทย์และพยาบาลไปสถานที่มันเกิด การระบาดอย่างหนักก็คือในกทม คุณทำได้ แต่คุณ ไม่มีสมองในการทำ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ สถานการณ์โควิด -19 รอบแรก ก็อ้างว่าเกิดจากสนามมวย ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ ทหาร รอบที่สอง ก็อ้างว่าเกิดจากการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว ก็คือแรงงานเถื่อน ก็คือฝ่ายปกครอง และข้าราชการหลายหน่วยงานร่วมกัน รวมทั้งอ้างถึงบ่อนการพนัน ที่ทำให้มีคนไทยติดเชื้อโควิด -19 ระบาดไปทั่ว วันนี้ โควิด -19 ที่ระบาด เกิดจาก ผับต่างๆในกรุงเทพมหานคร ก็คือที่ทองหล่อ แล้วก็ที่ผับมายา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คือหัวหิน นะครับ ที่ระบาดอย่างหนัก เพราะว่ามีบุคคลของ ฝ่ายรัฐบาลไปเที่ยวที่สถานบันเทิงทองหล่อ วันนี้เจ้าที่ทุจริตคอร์รัปชัน ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายนี้ ยังไม่เคยมีใครถูกลงโทษแม้แต่คนเดียว แถมคนที่ถูกย้ายไป นะครับเกี่ยวกับการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว ที่เป็นตชด134 สังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีได้ย้ายกลับมาหน้าตาเฉย ทั้งที่ มีการลักลอบขนแรงงานเถื่อน จากชายแดนสังขบุรีมากรุงเทพมหานครและ สมุทรสาคร และชั้นในของประเทศ แต่วันนี้ตชด134คนที่เกี่ยวข้อง หรือเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบขนแรงงานเถื่อน กลับไม่โดนลงโทษแม้แต่คนเดียว และแถมยังได้ย้ายกลับไปอยู่ที่เก่าด้วย นี่หรือ คือนโยบายของคนแก่คนคนหนึ่งที่ออกมาระบายเมื่อคืน10 นาที สิ่งสำคัญก็คือว่า คนแก่ที่ระบายเมื่อคืนให้เราฟัง10 นาทีเนี่ยมองสคริปต์นี่ตามไม่กระพริบเลย เพราะกลัวอ่านผิด ผมเรียนนะครับว่า พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ต้องช่วยเหลือตัวเองครับ อย่าไปรอความหวังจากคนแก่คนหนึ่ง ที่ เตรียมเงินเอาไว้แจก ให้กับพี่น้องประชาชน 3.8 ล้าน 3.8 แสนล้านบาท พวกเราไม่ต้องการเงินในการรับบริจาคของคนแก่คนหนึ่ง พวกเราต้องการความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้นกลับคืนมาสามารถอยู่เป็นปกติสุข สามารถทำงานได้เหมือนเดิม เราไม่อยาก เห็นสถานการณ์ที่เลวร้ายไปกว่านี้ กับการแก้ปัญหาของคนแก่กับพวก ได้เพียงแค่นี้ ผมเรียนพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านว่า สถานการณ์ของโควิด -19 จากที่เราได้พูดคุยกับทาง แพทย์ แล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิด ในกระทรวงสาธารณสุข ระดับผู้ใหญ่ บอกเลยว่าโควิด -19 ในขณะนี้ถือว่าเป็นอันตราย เพราะว่าอาการที่เกิดขึ้นในขณะนี้คือไม่มี อาการที่เป็นไข้ ไม่มีอาการที่บอกก่อนล่วงหน้าเหมือนครั้งที่ผ่านมา เครื่องวัดอุณหภูมิไม่สามารถใช้ได้กับโควิด -19 ในรุ่นปัจจุบันนี้ เพราะว่าวัดยังไงมันก็ไม่เกิน 37.5 และอาการของคนไข้โควิด -19 ครั้งนี้เนี่ยมีอาการหลังจากที่เกิดขึ้นแล้ว ประมาณ 10 วัน เมื่ออาการเกิดขึ้นแล้ว 10 วันขึ้นไป ถึงจะมีอาการหนักและถึงจะรู้ว่าตัวเองเป็นโควิด -19 แต่ 10 วันที่ผ่านมาไทม์ไลน์ในการที่ไป สัมผัสคนอื่นไปกินข้าวกับเพื่อนไปสถานที่ต่างๆอันเนี้ย มันทำให้เกิดการแพร่กระจายจำนวนมาก แต่ หน่วยงานของรัฐ ก็ไม่ยอมรับความจริง เมื่อมีคนออกมาพูดความจริง ก็ถูกฟ้องร้อง ก็ถูก คนประจบสภ.ที่เป็นริ้วล้อของ คนแก่หรือคนของรัฐบาล ในการที่ออกมาโต้ออกมาด่า ออกมาเถียง เพราะต้องการเอาใจประจบสภ.รัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เมื่อคุณไม่พูดความจริง ประชาชนก็ไม่รู้ความจริง สถานการณ์ในขณะนี้มีคนที่เข้าห้อง ICU เนี่ยนะครับอยู่100 กว่าคน แล้วก็อาการหนักอยู่400 กว่าคน นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในขณะนี้เนี่ย เตียง นะครับผู้ป่วย ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยไม่เพียงพอ คนป่วยน้อย ที่มีอาการน้อย จึงไปอยู่เตียงสนาม ตาม วัดตาม สถานที่ราชการต่างๆวันนี้ รัฐบาลจะต้อง ขอความร่วมมือกับวัดต่างๆในการเปิด เตียงพยาบาลเพิ่ม เพื่อรองรับ แต่วันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า รัฐบาลเนี่ย พูดอยู่แค่ไม่กี่ประโยค นะครับ พูดอย่างเดียวคือกาดอย่าตก เราต้องชนะ นะครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ ผมได้ดูคอมเมนต์ของสื่อทุกสื่อ หลังจากที่คนแก่คนหนึ่งได้ออกมาพูด แถลงการ10 นาที พบว่า ท่าน ไม่น่าเชื่อนะว่า จะมีคนคอมเมนต์ถึงท่านเนี่ย นะ ไม่มีคนชม ท่านแย่ขนาดนี้เลยเหรอครับ7 ปีที่ผ่านมา ท่านทำงานหนักมาก ทำงานแทบทุกวัน ไม่มีวันหยุด หน้าตาที่ท่านแถลงเมื่อคืนนี้ ท่านเครียดมาก ผมคิดว่าท่านอยู่มา7 ปีแล้ว ท่านควรจะพักผ่อนอยู่บ้าน หาคนที่มีความรู้ความสามารถ มาทำอะไรให้ประเทศชาติดีขึ้นดีกว่า นะครับ ผมไม่อยากเห็น คนไทยต้องเสียชีวิต ไปมากกว่านี้อีกแล้ว ผมไม่อยากเห็นแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ ที่วันนี้ เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ประชาชนให้ความร่วมมือกับทางหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐบาล ตามที่ประกาศไว้ทุกอย่าง แต่ คนของหน่วยงานรัฐเอง กลับไปเที่ยวสถานบันเทิงจนติดโรค โควิด -19 จัดงานรื่นเริง จนติดโรคโควิด -19 เจ้าที่รัฐ ที่กระทำความผิด ไม่มีใครถูกลงโทษ แม้แต่เพียงผู้เดียว ดังนั้น ลมปากของคนแก่คนหนึ่ง ที่ออกมาระบาย10 นาทีให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศฟังเมื่อคืนนี้ มันเพียงลมปากของคนที่ พูดเอาตัวรอดไปวันๆแต่ไม่มีความหวังให้กับคนไทยทั้งประเทศ ผมพูดวันนี้ จะถูกฟ้องก็ไม่เป็นไร แต่ผมอยากพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศฟังว่า วันนี้ เราต้องช่วยกันเอง ต้องระมัดระวังด้วยตัวเอง เพราะโควิดครั้งนี้มันร้ายแรงกว่าที่เราคิด มันติดโดยที่เราไม่รู้ เพราะว่ามันไม่มีอาการไข้ ดังนั้น ถ้าไม่จำเป็น ก็อย่าออกจากบ้าน นะครับ แล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยง การสัมผัสคนภายนอกด้วยการใส่หน้ากากอนามัย ด้วยการใช้เจลล้างมือ และเราจะช่วยคุณหมอและพยาบาลที่ทำงานหนักในขณะนี้ได้ ส่วนหนึ่ง และที่สำคัญ พวกเรา ไม่อยากต้องไปนอนเตียง ที่รัฐบาล จัดหาให้เพิ่ม เราไม่อยากได้เงินที่รัฐบาลจะแจก ไม่ว่าเราจะละ หรือจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่ เราไม่อยากได้ แต่เราอยากได้ วิถีชีวิตในการทำหากินแบบเดิม ผมอยากบอกเลยว่าวันนี้ การจัดซื้อวัคซีน นะครับ มีคนแก่คนหนึ่ง ได้พูดทาง Facebook เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 บอกว่า พี่น้องประชาชนคนไทย จะได้วัคซีน เป็นอันดับต้นๆของโลก และจะเข้าถึงวัคซีน อย่างรวดเร็ว และทั่วถึง เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 63 ท่านไปดูว่าคนแก่คนไหนเป็นคนพูด และวันนี้เรายังมีความหวังหรือไม่ ที่วัคซีนเรายังต้องรอรับบริจาคจากประเทศจีน การบริหารจัดการโควิด -19 มันไม่ได้เพิ่งเกิด มันเกิดมาหลายรอบแล้ว แต่เกิดจากการกระทำของเจ้าที่รัฐทั้งสิ้น แต่รัฐบาลชุดนี้ ไม่เคยที่จะจริงจังในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน หรือการทุจริต หรือการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐ ลูบหน้าปะจมูกไปวันๆ เพราะว่า คนที่ทำผิด เป็นพรรคพวกของตัวเอง ผม ต้อง ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพทุกท่าน สิ่งที่ผมออกมาพูดวันนี้ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูด ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่รักพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่ไม่อยากเห็นคนไทยต้องสูญเสียชีวิต ที่ไม่อยากเห็นคนไทยต้องติดเชื้อโควิด จำเป็นต้องพูดความจริงว่า วันนี้สถานการณ์โควิด ถือว่าหนักมาก ดังนั้น ทุกคนต้องระมัดระวังด้วยตัวเอง อย่าไปหวัง พึ่ง คำพูดของคนแก่คนคนหนึ่ง ที่บอกว่า อย่ากาดตก เราจะต้องชนะไปด้วยกัน การต่อสู้โควิด -19 ไม่ใช่การต่อสู้ ว่าเราจะต้องชนะหรือแพ้ แต่วันนี้เราจะต้องป้องกันตัวเราเอง ไม่ให้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้ตัวเอง ไปแพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่น หลายๆส่วนหลายๆอย่าง วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า ไม่มี ข้าราชการคนไหนที่ทำผิด ที่เป็นคนนำ เชื้อโรค โควิด -19 มาเผยแพร่ในประเทศไทย ถูกลงโทษแม้แต่รายเดียว ไม่ว่าจะเป็นการ ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามายังประเทศไทย ทุกหน่วยงานของรัฐที่มีการ แจ้งความดำเนินคดี ก็ไม่คืบหน้า การตั้งกรรมการสอบก็เป็นเรื่องปลายหี่ ทุกสิ้นทั้งสิ้น ผับ ทั้งสองผับ มีคนระดับ บิ๊ก เข้าไปบริหาร ดูแล ผับมายา เจ้าของผับก็เป็น ผู้ยิ่งใหญ่ ในหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผับทองหล่อ ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ที่อยู่ฝั่งรัฐบาล ดูแล ดังนั้น คดีมันจึงไม่มีความคืบหน้า จึงไม่มีการลงโทษ เจ้าที่รัฐแต่อย่างใดแถมไม่ได้ย้ายกลับไปอยู่ในที่ดีๆอีกเหมือนเดิม จะเอาอะไรกับประเทศไทย ถือว่าครั้งนี้ เราคนไทยทั้งประเทศ เกิดมา อยู่ภายใต้ การกำกับดูแล ของคนแก่คนหนึ่งที่ อยู่มา7 ปีแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ คนแก่คนนี้ ก็ยังหวังว่า จะอยู่ต่อ 20 ปี ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของประเทศไทยแล้วกัน สวัสดีครับ